สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นทุกท่านเลยนะครับวันนี้สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ประจำวันที่นะครับ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับทำเรื่องราวให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับเราสามารถที่ ทำภารกิจนะครับในช่วงของการก่อนเบรกทีมชาติก็คือการเก็บชัยชนะได้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฟุตบอล มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็วันนี้นะครับขอบคุณคุณเม้งนะครับแล้วก็ลูกๆแล้วก็ลูกชายเขานะครับก็มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดต่อภาพขึ้นให้นะขอบคุณคุณเม้งนะครับอยู่หน้าร้านบะหมี่ผมนะครับเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันคุณเม้งก็เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นแฟนทีมไหนนะครับผมก็เป็นมิตรกับแฟนแฟนบอลทุกทีมอยู่แล้วนะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับทำไมหน้าปกต้องเป็นโมต้องเป็นฟันไดด้วย เพราะว่าแรงกดดันจากซาอุดิโปรลีกนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครอ่านบทความในช่วงเย็นเนี่ย ท่านจะเข้าใจเลยว่าซาอุดิโปรลีกนะครับเขากำลังตามติดในดีลของฟันไดและโมซาร่ามากๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังดู แม้กระทั่งอาการบาดเจ็บของคาบาฮาล เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับซึ่งสัญญาจะหมดเนี่ยนะครับยังไม่ได้ต่อสัญญาริชาร์ดฮิลกำลังเจอแรงกดดันครั้งใหญ่ แล้วอลิซอนเบเกอร์บาดเจ็บนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามฟังนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีคุณร่ำรวยสวัสดีคุณคุณคุณแย้มใช่ไหมครับคุณแย้มนะครับสวัสดีคุณแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับสวัสดี สวัสดีนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลมีอะไรบ้างเหรอ ก็หนึ่งเลยนะครับข่าวจากซาอุดิโปรลีกซึ่งไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของเรอัลมาดริด น่าสนใจมากนะครับแล้วก็บทวิเคราะห์ทุกอย่างเลยนะผมอัปเดตข่าวให้ ช่องว่างประมาณหกชั่วโมงนะครับที่ถึงตอนนี้เลย เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลก่อนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับต้องกังวลแล้วล่ะนะครับ คือเมื่อคืนนี้นะครับเราเห็นอาการบาดเจ็บของคาบาฮาลนะครับเอ็นไขว้หัวเข่า ผมก็เพิ่งไลฟ์สดเมื่อวานไปนะครับว่าทำไม ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับยังสามารถเก็บเทรนต์ไว้ได้เพราะว่าเขากำหนดเป็นอาคาฮาคิมี่ที่จะไปแทนจะไปแทนไอตัวของคาบาฮาวนะครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะเมื่อคืนนี้คาบาฮาวจะไปเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่า ไอจังหวะที่ชนะเบียริวเนี่ยนะครับนักเตะ น่วมเหมือนกันนะ ประเด็นสำคัญของเทรนต์วันนี้นะครับหนึ่ง เทรนต์เองนะครับในยุคของอาร์เน่สล็อตเมื่อคืนนะครับมีฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้เล่นเก้าสิบนาทีในการเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ ดีโก้โชต้านะครับยิงประตูชัยนะครับในส่วนของเทรนต์เองเนี่ยโชว์ผลงานโดดเด่นต้องยอมรับแล้วว่าเทรนต์โดดเด่นนะครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับการป้องกันนะครับแน่นอนครับลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ในวันที่ไม่น่าจะเป็นของลิเวอร์พูลเลยอันนี้ต้องยอมรับนะไอ้ลูกล้ำหน้าลูกอะไรก็ตามนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ดูถ่ายทอดสดนะเพราะว่าอยู่ในงานขาวดำผมอยู่ในงานขาวดำนะแต่เพื่อนผมดูนะก็ถามเรื่อยๆแหละทีนี้นะครับในส่วนของความกังวลของเทรนต์เนี่ย เทรนต์ยังมีฟอร์มการเล่นในเก้าสิบนาทีในเกมกับคริสตัลพาเลซที่ดีมากในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสัญญาก็จะหมดพร้อมกับเทรนต์อ่าฟันไดแล้วก็โมประเด็นสำคัญที่เราอยากรู้คือเมื่อคืนเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นนำไปนะครับ คือใน อินสตาแกรม ของคาบาฮาวเองนะครับจะกลับมาฟื้นฟูอย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง นะครับแต่เรอัลมาดริดจะยื่นข้อเสนอของเทรนต์ไหม นี่แหละคือประเด็นสำคัญนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าแน่นอน สโมสรเรอัลมาดริดนะครับจะ เจรจากับเทรนต์ และตอนนี้นะหลังจากที่คาบาฮาวบาดเจ็บปุ๊บ เขาได้คุยกับลูคัสบาสเกต ลูคัสบาสเกตเป็นแบ็คขวานะครับปีกขวาที่เล่นในตำแหน่งกราบขวา ลูคัสบาสเกสจะเล่นในตำแหน่งนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะในมาดริดเนี่ยนะครับแบ็คขวาคนนี้ดีสุด ลูคัสบาสเกส แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเขาบอกกันว่านะตอนนี้นะเดี๋ยวผมเช็คอายุลูคัสบาสเกสแป๊บหนึ่งพอดีผม ไม่ได้เตรียมรายละเอียดมาซีลูคัสบาสเกสเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยอ๋ออายุสามสิบสามปีลูคัสบาสเกสเนี่ยเล่นตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาได้เอาโอเค ผมว่าแล้วนะครับรู้สึกชื่อมันเคยเจอเคยเคยอ่านแบบคนมีอายุมาเนาะเคยได้ยินชื่อนี้มานานละอายุสามสิบสามปีก็จะใช้ลูเคสลูคัสบาสเกสเล่น ตำแหน่งแบ็คขวาไปก่อน ทีนี้การที่เรอัลมาดริดนะครับจะยื่นเทรนต์ไหมเขาจะยื่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจการต่อสัญญาของลิเวอร์พูลแล้ว ถ้าลิเวอร์พูลยังไม่ต่อสัญญาก่อนปีใหม่นะ ยังไงเขาก็ยื่นไม่ต่อผมก็จะยื่นแน่นอนนะครับทีนี้เรามาฟังในส่วนของผู้บริหารกันบ้างนะครับเป็นบทความใน Empire of the Kop ท่านฟังฉบับไหนก็ได้ ฟังฉบับไหนก็ได้ คล้ายกันหมด ผมจะบอกว่าในส่วนของริชาร์ดฮิลนะครับการที่ลูคัสบาเกตจะต้องเล่นแบ็คขวาไปก่อนอันเช่ยืนยันไปแล้วนะใครเป็นแฟนมาดริดจะรู้ทีนี้มาดริดนะครับตระหนักดี ว่าคาบาเฮาสามสิบสองบัตเกตสามสิบสามแบ็คขวาต้องเซ็นใหม่อยู่แล้ว ริชาร์ดฮิลนะครับจะต้องทุ่มเทละ ความซับซ้อนในการเจรจาสัญญากับเทรนต์ตอนนี้ต้องชัดเจนละ ว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับในขณะเดียวกันนะครับเทรนต์เองเนี่ยนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะเมื่อวานนี้หัวใจของเทรนต์เนี่ยยังคงเป็นสีแดงอยู่ ลิเวอร์พูลยังมีความได้เปรียบในการเจรจานะครับแน่นอนครับฟันไดเนี่ยแสนแปดหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์นะ อ่าโมซาร่าสามแสนห้า นั่นก็หมายความว่านะครับไม่ว่าเทรนต์จะต่อสัญญาในสื่อเขาบอกว่ามากที่สุดในสโมสรน่ะน่าจะ สามแสนหกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นคือเรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องรีบควรทำนะครับทีนี้ ผมจะบอกว่าไม่ใช่หมายความว่าเทรนต์จะไม่ต่อสัญญาลิเวอร์พูลนะ แต่สิ่งที่ปรากฏนะครับเชิงประจักษ์เนี่ยในเกมในเกมฟอร์มฤดูกาลนี้ของเทรนต์เนี่ยเขาเรียกกันว่าค่า เอฟ บี อ่าขอไปนะครับ โซฟาสกอร์ ค่าโซฟาสกอร์ใน เก้าสิบ นาทีของเทรนต์นะครับในเกมกับคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ทั้งรุกและรับมาดีนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ต่ำกว่ามาตรฐาน เกมรุกเกมรับของเทรนต์นะครับยังต่ำกว่ามาตรฐานเกิดอะไรขึ้นคืออย่างนี้ครับการปรับรูปแบบการเล่นในยุคของอาร์เน่สล็อต ไม่ได้ให้เทรนต์เนี่ยนะครับ cross บอลหรืออะไรทำทำได้บ่อยมากขึ้นเหมือนเมื่อก่อน แต่ความหมายคือการอาร์เน่สล็อตในยุคของอาร์เน่สล็อตเนี่ยเทรนต์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลถูกต้อง แต่ค่าสถิติในการเล่นฟุตบอลตอนนี้นะครับถ้าดูจาก เอฟ บี นะ เอฟ บี เนี่ยนะครับให้เทรนต์อยู่อันดับที่สิบหกจากฟูลแบ็กห้าลีกชั้นนำนะครับอยู่อันดับที่สิบหกนะแล้วก็จากร้อยคนเนี่ยอยู่อันดับที่สิบหกนะครับทีนี้ในเรื่องของการ assist assist นะครับ assist อยู่อันดับหนึ่งในการจ่ายบอลเก้าสิบนาทีนั่นก็หมายความว่าเทรนต์เป็นระดับโลกสมบูรณ์แบบที่ลิเวอร์พูลควรเก็บไว้ และอย่างหนึ่งนะครับเขาก็ได้พูดทุกทุกเรื่องไปแล้วว่าเทรนต์คือสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลด้วย ไม่แปลกถ้าลิเวอร์พูลจะเลือกต่อสัญญาเขานะครับเทรนต์ยังอาบแล้วก็นี่สล็อตก็ให้เขาเล่นแบบสม่ำเสมอก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะว่าทำไม ลิเวอร์พูลจะต่อสัญญากับเทรนต์ให้ได้ก่อนปีใหม่ แรงกดดันจากเรอัลมาดริดไงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะเรอัลมาดริดมีโปรเจกต์ของอ่าตัวของพอคาบาฮาเจ็บปุ๊บเนี่ย ตัวของอาคับอาคับฮาคิมีเป็นตัวเลือกที่แทนเทรนต์ได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟันไดกับโมซาลาห์นะครับ อันนี้เป็นบทความของฟุตบอลอินไซเดอร์เผื่อใครไปเปิดนะ ในรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับในเย็นวันนี้นะครับรายงานว่าคิดไวเนสนะครับอดีตผู้อำนวยการของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับได้พูดถึงสัญญาสามคน เขากล่าวในรายงาน Inside Track Football Insider นะครับ Inside Track ใน Football Insider เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับทั้งสามคนนี้ เชื่อว่า ลิเวอร์พูลก็คงจะไม่ให้ทั้งสามคนเนี่ยหมดสัญญาไปแบบฟรีๆหรอก โดยเฉพาะเทรนต์ ในกรณีทุกอย่างนะครับในกรณีที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเดิมพันอยู่กับฟันไดกับโมซึ่งคิดไวเนสได้กล่าวว่า มันไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะ ความคุ้มค่าไง ฟันไดเทรนต์และก็โมนะครับคือความคุ้มค่าของสโมสรลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในทีมตอนนี้และก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ ตัวของคริสไวเนสนะครับได้กล่าวใน Inside Tech เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณมองที่อายุของผู้เล่นแต่ไม่มองที่ผู้เล่นพัฒนาแน่นอนผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถบัญชาเกมรักษาโมเมนตัมแล้วก็ยิงประตูทำผลงานได้อย่างระดับสุดยอดคุณต้องมองไปที่การพัฒนาของเขาไหม นั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดไปไกลมากลิเวอร์พูลใช้ไอ้สิ่งที่คิดไกลเนี่ยคือการคว้าแชมป์มากกว่าแต่ถ้าพูดถึงคุณค่าในตัวของสามผู้เล่นลิเวอร์พูลจะต้องรักษารักษาเขาไว้ยึดมันให้มั่นยึดมันให้มั่น และสิ่งที่ลิเวอร์พูลทราบดีอยู่แล้วคือ ทั้งสามคนนี้ เป็นนักเตะที่ต้องรอข้อเสนอและเวลาที่เหมาะสมในการต่อสัญญาของเขาซึ่งเขาทั้งสองคนสามคนก็ยินดีที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นแหละ หรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสัญญา ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาของทั้งสามคนนี้นะ ก็ให้คุยกันก่อนเดือนมกราคมนี้ซะ ก็เหลือเวลาอีกเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะหกตุลา ยังมีเวลาที่จะเจรจาแต่ไม่เคยง่ายเลยนะครับก็เอาเรื่องราวของสามคนนี้นะครับโมฟันไดเทนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอลิซอนเบเกอร์นะครับเรื่องราวของอลิซอนเบเกอร์นี่ก็จะเห็น Twitter นะครับ Twitter ของ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยอลิซอนเนี่ยนะครับเดินโทรศัพท์แล้วก็เดินขึ้นรถรถรถได้ค่อยๆก้าวลงจากบันไดนะครับ ขาซ้ายของอลิซอนเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครดูใน Twitter นะครับก็อาการบาดเจ็บของอลิซอนเนี่ยสิ่งที่ฟันได้กล่าวเนี่ยคือดูไม่ดีแต่เขาสามารถเดินขึ้นรถด้วยตัวเองได้เออเอาสิเอาทีนี้นะครับในรายงานเขาบอกกันว่านะครับอลิซอนเบเกอร์เนี่ยก็ไม่มีชื่อกับเกมทีมชาติบราซิล แต่อลิซอนเบเกอร์นะครับจะพลาดสองเกมอย่างน้อยต่อไป คือหลังเบรกทีมชาติถ้าจำไม่ผิดจะสองสัปดาห์นะสองสัปดาห์เนี่ยหลังเบรกทีมชาติสองสัปดาห์เนี่ยนะครับอลิซอนเบเกอร์อาจจะต้องพักต่อนะครับพักต่อนั่นก็หมายความว่าอลิซอนเบเกอร์นะครับน่าจะกลับมาหลังวันที่ สิบห้า ตุลาคมนู่น วันนี้วันที่ห้านะเอาวันนี้วันที่หกนะอีกเก้าวันก็วันที่สิบห้านั่นก็หมายความว่าการพักของอลิซอนเบเกอร์เนี่ยนะครับจะต้องเข้ารับการตรวจร่างกายแบบละเอียดอีกรอบและอาจจะพักหลังจากเบรกทีมชาติไปอีกสองนัดอย่างต่ำนะครับก็ผมเชื่อว่านะสิ่งที่จะตอบโจทย์ได้ชัดเจนที่สุดก็คือผลการสแกนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผลการสแกนที่ผมติดตามอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครตอบได้เพราะว่ามันเพิ่งจบเมื่อคืนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะในส่วนของอาร์เน่สล็อตเองนะครับก็บอกว่า ไม่รู้แน่ชัดว่า อลิซอนเนี่ยนะครับจะกลับมาลงสนามในช่วงหลังวันที่ยี่สิบหรือเปล่าเกมวันที่ยี่สิบตุลาคมน่าจะเป็นเกมที่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนั่นเองก็คาดหวังไว้นะครับคาดหวังไว้ว่าอลิซอนจะกลับมาในเกมที่เล่นในบ้านเจอกับเชลซีในวันที่ยี่สิบตุลาคมอันนี้ในทางที่ดีนะแต่ถ้าทางที่แย่ เขาคือผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้ถ้าเกิดเขาหายไป ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็รอดูกันนะครับผมแค่ยืนยันนะอลิซอนเนี่ยนะครับจะต้องพักหลังจากเบรกทีมชาติอีกสองเกม น่าจะเป็นกลับมาได้เร็วสุดก็คือเกมวันที่ยี่สิบตุลาคมกับเชลซีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดินขึ้นรถได้ก็ใช้ได้ละแต่ว่าต้องพักละครับรอดูกัน เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอดี้กักโปนะครับเรื่องราวของกักโปนี่ก็ถือว่าเป็นการเล่นในในการเก็บชัยชนะที่อย่างต่อเนื่องจริงนะทีนี้ในส่วนของการเล่นของคอดี้กักโปในตอนนี้นะครับค่าสถิตินะครับของคอดี้กักโปอยู่ที่ประมาณแปด ประมาณแปดหรือเก้านี่แหละแปดหรือเก้านี่แหละตัวเลขประมาณเอานะเต็มสิบนะเล่นได้แปดกับเล่นได้เก้าทีนี้นะครับในส่วนของคอดี้กักโปเองนะครับ เขาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะลงสนามคือตอนนี้ฟอร์มกักโปกำลังดีแล้วก็เพิ่งแบบได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะผลอาลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะในเกมสำคัญได้นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้นะครับตัวของคอดี้กักโปก็น่าจะมีโอกาสในการเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารันเชียเลอร์นะครับวันนี้อารันเชียเลอร์นี่นะครับก็พูดถึง การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลผมว่ามันเร็วไปนะ คือในส่วนของอารันเชียเลอร์เองเนี่ยพูดหลายเรื่องมากอันนี้สล็อตพาทีมเก็บชัยนะครับหกนัดจากเจ็ดนัด และที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่น่าห่วงสำหรับลิเวอร์พูลก็คืออาการบาดเจ็บของแม็กกา แม็กกาเองนะครับได้อันดับแรกเลยนะผมไม่ค่อยพูดนะคืออารันเชียเลอร์กับไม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 ก้าริชาร์ดนะครับเขา เขาเรียกว่าอะไรนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดีพอสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ดีพอสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับอลันเชเลอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับถ้าไม่มีปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นรบกวนก็น่าจะมีโอกาสที่จะออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็มีโอกาสลุ้นแชมป์มากๆส่วนอลันเชเลอร์กับไมค์ ริชาร์ดนี่ก็ยอมรับว่าลูกทีมของอาร์เน่สล็อตนะครับน่าจะไปได้ดีในฤดูกาลนี้ก็คือการมีโอกาสลุ้นแชมป์ได้ก็ต้องรอให้ผ่านปีใหม่ไปก่อนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแม็กก้ากันนะครับแม็กก้าก็ผลการสแกนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งยืนยันนะครับว่าแม็กก้าเจ็บหรือไม่เจ็บจริงนะครับล่าสุดนะครับแม็กก้านะครับได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับว่าเขายอมรับเลยว่าตอนนี้นะครับเขามีอาการบาดเจ็บนะครับจริงๆแม็กก้านะครับได้ได้บอกนะว่าตอนนี้เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยออกสนามเพราะการบาดเจ็บในการเปลี่ยนตัวในเกมเนี่ยที่อาร์เน่สล็อตเปลี่ยนเนี่ยเพราะมีอาการบาดเจ็บแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดมาเช็คความฟิตจริงๆเนี่ยนะครับตัวของแม็กก้าเองเนี่ยก็สามารถที่จะลงเล่นในเกมต่อไปได้มันขึ้นอยู่กับอาร์เน่สล็อตละแล้วก็โค้ชทีมชาติอาร์เจนตินาในส่วนของแม็กก้าเองเนี่ยได้ได้โพสต์ใน อินสตาแกรม นะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บแต่ถ้าเกิดทีมชาติเรียกเล่นเขาก็ ต้องเล่นแค่นั้นเองแม้เล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อ่ะซึ่งแฟนลิเวอร์พูลฟังแล้วก็น่าก็อาจจะไม่ชอบรอดูกันนะครับแม็กก้าเจ็บนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอนตัวจากทีมชาตินะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแรนกราเวนเบิร์ชนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทความที่น่าสนใจมากคืออย่างนี้ครับแรนกราเวนเบิร์ชในวันนี้นะครับก็ฟอร์มดีวันดีคืนนะคือฟอร์มการเล่นของแรนกราเวนเบิร์ชเนี่ยในสื่อเขาเขียนว่าคุณถึงเวลาที่จะต้องประกาศให้โลกรู้แล้วว่าคุณเก่งแค่ไหนแน่นอนครับกราเวนเบิร์ชนะครับผลงานเนี่ยนะครับในการเติบโตยอดเยี่ยมนะครับมีอัตราการจ่ายบอล แปดสิบสองถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปดสิบสองถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายบอลสั้นได้ดีนะครับค่าสถิติล่าสุดมาจาก เอฟ บี สั้นเล่นบอลสั้นเล่นบอลยาวเล่นดีเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ปกติทีเนี้ยในส่วนของค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับเมื่อเทียบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยนะครับนักเตะอย่างกราเวนเบิร์ชกลับทำได้ดีเลยเมื่อแปรผันกับอายุ ยี่สิบสอง ปีนั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลมีเพชรเป็นงามอยู่แล้วพร้อมที่จะติดทีมชาติบราซิลด้วยอ้าวขอไปนะครับทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวาทารุเอนโดนะครับวาทารุเอนโดนี่ก็ในเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับบล็อกลูกยิงมั่งคือเนสล็อตเองนะครับตกเป็นข่าวว่าจะขายวาทารุเอนโดออกไปนะแต่ผมเองคิดว่าลิเวอร์พูลจะไม่ขายใครหรอกเพราะว่าอะไรมีแต่จะเสริมเข้ามาเพื่อลุ้นแชมป์ไง ทีนี้นะครับในเกมกับ ในเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อคืนเนี่ยวัตารุเอนโดก็ถือว่าทำผลงานได้ดีถึงแม้ว่านักเตะจะเข้ามาในเวลาที่น้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ตัวของ นักเตะเองต้องดูแลตัวเองนะครับอันนี้สล็อตกล่าวว่า มีมีหลายๆอย่างนะครับที่คุณจะต้องทำการทดสอบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือตัวของวัตารุเอนโดยังสำคัญกับลิเวอร์พูลประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจุดโทษนะครับใครจะอะไรก็ตามแต่นะครับแต่เรายึดที่เวลาเวลามันจบไปละการตัดสินก็จบไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับอลันเชลเลอร์ได้ออกมาบอกอะไรรู้ไหมสำหรับกองหน้าเนี่ย ตอนนี้ครับอลันเชลเลอร์ก็ได้บอกว่าตอนนี้สโมสรเองอะคริสตัลพาเลซเองอะก็ ก็อลันเชลเลอร์บอกยังไงก็ไม่เป็นจุดโทษนะครับในศัพท์เทคนิคอะนะครับในรายการจาก บี บี ซี Sport เขาบอกว่ามาร์คเกฮีเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมายอมรับว่าลูกนี้ไม่ควรเป็นจุดโทษนะครับฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรต่อเป็นความผิดของ วี เอ อาร์ นะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวอร์จิลฟันไดนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของฟันไดเนี่ยนะครับต้องการแข่งขันจนถึงวันสุดท้ายนะครับนี่คือคำกล่าวของเขานะครับ เวอร์จิลฟันไดนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับก็เตรียมที่จะออกเดินทางนะครับไปเล่นให้กับเกมทีมชาติ ฟันไดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่านี่คือเหตุผลที่เรามุ่งมั่นนะครับและต้องการพาความสำเร็จมาบนสีเสื้อแห่งนี้อะไรประมาณนี้นะก็ว่ากันไปหลายช็อตเหลือเกินนะครับฟันไดประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมซาลาห์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ต้องตามกันต่อนะครับทีนี้เรื่องราวของโมเนี่ยวันนี้มีอะไรอ่ะ เขาบอกกันว่า สถานการณ์ของโมซาลาห์ในวันนี้นะครับยังคงเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ คือเหมือนกับว่าไงอ่ะ ก็ยังไม่ชัดเรื่องสัญญามันก็จะเหมือนกับเวอร์จิลฟันไดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวของโมซาลาห์จะอยู่ในยุโรปต่อไปไหมซึ่งเขาเองเคยบอกไปแล้วว่าเขาเองเนี่ยมีตัวเลือกอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโมซาลาห์จะเล่นในยุโรปต่อไหมเพราะว่าตอนนี้สโมสรจากซาอุดิโปรลีกหลายๆทีมนะครับก็สนใจโมซาลาห์อยู่ด้วยเช่นกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโมแล้วรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ ฮัลโหลเรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับผมเนี่ยเป็นอีกคนนึงแหละที่ชอบอ่านบทวิเคราะห์ของฝรั่งเขานะ การที่เราไปอ่านบทวิเคราะห์ของเขาแล้วก็เราก็ต้องให้เครดิตเขานะครับทีนี้ในส่วนของเรื่องราวใน Anfield Index เนี่ยนะครับเขามีการพูดถึงนะครับว่านี่คือชัยชนะคริสตัลพาเลซที่เขาเรียกว่าหวาดเสียวอะ หวาดเสียวยังไงอะ คือนี่คือชัยชนะครั้งที่สิบจากสิบเอ็ดเกมของลิเวอร์พูล และเรื่องเมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลเกือบเกือบเกือบทำไม่ได้ เกือบทำไม่ได้แต่ทำได้ไงความหมายอะ ทีนี้นะครับในส่วนของความเป็นผู้นำของอาร์เน่สล็อตต้องยอมรับเลยว่าในสื่อต่างประเทศชื่นชมมาก การที่อาร์เน่สล็อตนะครับจัดการทีมได้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าผลงานที่ยอดเขาเรียกว่าผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ชัดเจนนะครับว่าอาร์เน่สล็อตสมควรได้รับเครดิตมากๆในการจัดการทีมเพราะเขาดูนิ่งและก็สุขุมเยือกเย็นเยือกเย็น แจ้งให้ทราบคร่าวๆนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของอาร์เน่สล็อตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้รักษาประตูมือสามของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นใครล่ะ ผมอ่านชื่อจำไม่ได้ละนะครับทีนี้นะครับอาร์เน่สล็อตเองนะครับได้ส่งอะไรนะวิเตสลาฟ ยาโลส ส่งยาโลสเฝ้าเสานะครับเนื่องจากเคเลเฮอร์ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะป่วยนะ ก็ตอนนี้นะครับในส่วนของการประเดิมสนามเนี่ยนะครับ ตัวของวิเตสลาฟยายาลอสเนี่ยนะครับการที่เริ่มเรียก เริ่มเริ่มที่จะได้โอกาสลงสนามในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยในในเกมนี้นะครับเขาก็ได้โพสต์อินสตาแกรมไว้ขอบคุณขอบคุณลิเวอร์พูลมากๆอะไรประมาณนี้นะก็แจ้งคร่าวๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์นะครับโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ก็มีความเห็นเดียวกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือ เอฟ เอ คือโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์เนี่ยครับก็ไม่ไม่ติดโทษแบนอะไรนะแต่ว่าตอนนี้นะครับโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ยอมรับว่าลูกทีมของเขาเนี่ยทำผลงานที่ไม่ดีหรอกไม่ดีเลยอะแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของจุดโทษนะครับเคลียร์โดยโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรลูกนั้นไม่สมควรเป็นจุดโทษนะครับก็เอาคร่าวประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมและและเวอร์จิลฟันไดนะครับเป็นที่มาที่ไปของหน้าปกในวันนี้นะครับวันนี้มีรายงานฉบับล่าสุดนะครับผ่านเคิร์กออฟไซด์รายงานว่านะครับทีมจากซาอุดิโปรลีกนะครับกำลังจะยื่นข้อเสนอสามปีให้กับ นักเตะเก่าๆอย่างฟันไดรวมถึงโมซาร่าด้วยนะขออภัยนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยทำไมทำไมมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยซาอุดิโปรลีกตอนนี้นะครับต้องการเซ็นสัญญากับฟันไดมากเพราะฟันไดเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเขาบอกว่าแต่ละทีมก็จะอาจจะไม่ต้องแข่งขันกันมากนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าใครต้องการใครก็แค่มีเงินนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอมามัสซูนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับโอมามัสซูแต่ว่าตอนนี้ เหมือนกับว่าไงอะคือดาวเตะของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหมายเลขเจ็ดคนนี้นะครับมีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลสนใจที่ดึงตัวมาในเดือนมกราคมนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราคงจะต้องลุ้นกันอีกรอบแล้วกันแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ อ่าการเซ็นสัญญากับโอมามาอ่าอะไรนะ มามูสมามูสหวานชื่อผิดอีกแล้วนะครับโอเคนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าต่อไปเป็นเรื่องราวของอาร์เน่สล็อตบ้างนะครับหลังจากจบเกมนี่ หลังจากจบเกมนะครับอาร์เน่สล็อตเองเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดนะครับว่า บางทีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่สมาคมต้องพิจารณาด้วยความหมายก็คือการปลดเอริก เทนแฮกหรือการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับฉะนั้นตัวของอาร์เน่สล็อตก็บอกแล้วนะครับว่าเข้ามาพร้อมกับการหมุนเวียนผู้เล่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่รู้ว่าจะใช่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือต้องการที่จะหมุนเวียนกันเล่นนะแต่มันอาจจะทำได้ไม่หมดนะครับและในเกมในเกมหลังจากนี้นะครับเป็นเกมที่สำคัญสำหรับก่อนก่อนเข้าสู่ปีใหม่นะครับช่วงก่อนเข้าสู่ปีใหม่โปรแกรมมันจะค่อนข้างแน่นก็รอเขาจัดการกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับก็ต้องการชวน โมซาลาห์ไปอยู่ในซาอุดิโปรลีกนะครับทีนี้นะครับพูดกันถึงอิทธิพลของซาอุดิโปรลีกก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเฟอร์มิโนเองนะครับก็ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้นะเขาก็ยังเป็นตำนานของลิเวอร์พูลอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะสโมสรในซาอุดิโปรลีกกำลังจะใช้ความพยายามในการที่จะดึงจะดึงนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเควินเคอร์เลเฮอร์นะครับก็ในเกมล่าสุดไม่ได้ลงก็เพราะป่วยนะครับคือตอนนี้นะครับคือหลายๆคนมองไปที่จอร์จี้หลังจากอลิซอนบาดเจ็บเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเมื่ออลิซอนเจ็บมันจะมีปัญหา แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเควินเคเลเฮอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะทดแทนได้คือคือคือจะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเคเลเฮอร์เองเนี่ยนะครับ เขายังคงมีความสำคัญคือการที่จะไปเอาจอร์จี้มาในตอนนี้ในสัญญาเนี่ยมันถูกยกเลิกไม่ได้เพราะว่าตกลงกับเขาไปแล้วนั่นก็หมายความว่านะครับในเดือนมกราคมนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเมื่ออลิซอนเจ็บก็คือการรักษาอ่าไม่รู้สิว่าเควินเคเลเฮอร์จะอยู่กับเราหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็เอาแบบคร่าวๆเร็วๆเลยครับประมาณนี้ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าได้อะไรจากเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซบ้างอ่าชนะคริสตัลพาเลซดียังไงดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับออกนำลิเวอร์พูลไปอย่างรวดเร็วก่อนนั้นเนี่ยนะครับก็ถูกตามนั้นแหละนะครับทีนี้ในส่วนของดิโก้โชต้านะครับดิโก้โชต้าตอนนี้กำลังอยู่ในฟอร์มจอมถล่มประตูเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะต้องยอมรับว่าเนสล็อตจัดการทีมได้ดีมากโดยเฉพาะการ rotation แต่นั้นก็ตามนะครับอาร์เน่สล็อตก็ได้เสียอลิซอนเบเกอร์ไปหนึ่งคนคาดว่าจะกลับมาในเกมก่อนเกมกับเชลซีในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมโน่นนะครับก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเย็นวันนี้นะครับวันนี้ก็รีบทำให้กับแฟนลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับ ในส่วนสุดท้ายของรายการนะครับก็ขออนุญาตขอบขอบคุณแฟนๆแล้วก็ตอบคำถามนะครับเมื่อกี้ผมตอบถึงแฟนลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหมครับโอเคครับสวัสดีคุณอาดีช็อปนะครับแฟนหงรายงานตัวนะครับสวัสดีคุณจิรยุทธ์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณดานุนันท์นะครับสวัสดีคุณป ปทินใช่ไหมครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณประยูนด้วยนะครับก็ถ้าคือผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าจะอ่านจากในข่าวเนี่ยคือวันนี้ซาอุดิโปรลีกเนี่ยนะครับต้องการฟันไดแล้วก็โมมากๆก็ต้องรอดูเนาะสวัสดีคุณประยูนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ